ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องกัญทิมา ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่เราทำความสะอาดบ้านกันเสร็จไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่เสร็จเนาะ ก็ต้องรอให้แห้งก่อน เดี๋ยวค่อยไปเผากันนะคะ วันนี้ก็งานมาแล้วนะคะ เป็นงานเย็บผ้าที่จิ๋มทำหายไปก็เพราะไปทำงานนี่แหละเนาะ วันนี้งานมาแล้วหลังจากพักไปเป็นเดือนเลยนะคะ งานมาแล้วก็จะมาเย็บงานกันนะคะ ก็จะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูกันนะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบนะคะ ดู การทำมาหากินนะคะ การทำงานก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู อันนี้ก็จะเป็น ชิ้นงานของกระโปรงนะคะ กระโปรงนักเรียนอนุบาลนะคะ ยังมีสีแดงอยู่ไม่รู้โรงเรียนที่ไหนนะ ที่บ้านก็เป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาจับจีบ อันนี้เป็น อ่าเป็นแผนกโพงเขาก็โพงมาให้เราแล้วนะคะ จิมก็จะมาจับจีบนะคะ ให้เป็นแบบนี้เนาะ ก็จะมาทำให้เพื่อนๆพี่น้องดูกันนะคะ จับจีบแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นไปนะคะ ก็เป็นแผนกไปว่าใครจะทำแผนกไหนส่วนจิมก็จะมาแผนกจับจีบนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะ
ค่ะเราก็จะมาจับจีบกันนะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ อ่าหก หกจีบนะคะ หกหรือเจ็ดจีบนี่แหละเนาะเราก็จับไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวเป็นตัวไปมันก็จะมีคลิปมาให้นะคะเขาเรียกว่าคลิปเขาตัด นะคะเราก็จับได้แบบนี้นะคะนี่ ก็ มันจะมีคลิปมาให้นะคะนี่แบบนี้นะคะ เป็นคู่เป็นคู่แล้วก็จับ ไปประกบนะคะ เป็นกลีบ ไปประกบกันนะคะ ตรงที่เขาคลิปให้ ตรงนี้มีรอยตัดเอาไปประกบกันเนาะ แล้วก็เหยียบ จักทับไปเลยนะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จะได้เป็นตัว เป็นชิ้นแบบนี้ก่อน เพื่อที่จะไปทำ ขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ ก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ค่ะ แล้วก็วางผ้านะคะ แบบนี้นะ มันจะมีรอยขีบอยู่เห็นไหม นะคะ เราก็จับไปตามรอยขีบเลยนะคะ แล้วก็เหยียบนะคะ เหยียบไปเลยนะคะ เหยียบแบบนี้นะคะ ให้มันครบ ทุกกลีบนะคะเพื่อนๆ ก็จะจับไปแบบนี้นะคะเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมด น่าจะร้อยห้าสิบตัวนะคะเพื่อนๆก็จับคู่กันนะ ผ้าสองชิ้นประกบกันเป็นตัวหนึ่งนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆเพื่อนๆรอดูว่าจิมจะทำเป็นตัวได้ไหมนะคะ ก็เคยทำอยู่นะคะ แต่ก็นานมากนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็วัด นะคะ มันจะมี อ่า ตัวเลขของเขาอยู่นะคะ เขาให้ทำไม่เกินนี้นะคะ ถ้าเราจับไม่ตรงมันก็จะ มันก็จะไปไกลนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราจับเข้าไปเยอะไปมันก็จะแคบนะคะ เราต้องจับให้ พอดีคลิปนะคะ มันถึงจะได้ที่เขากะพอดี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อะไรงี้ก็ต้องให้ได้ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อย่างนี้เลย ถ้ายี่สิบนี่คือไม่ได้ต้องเลาะ เย็บใหม่นะคะเพื่อนๆ หรือยี่สิบห้า ยี่สิบสี่นี่ก็ไม่ได้นะคะ เพราะเวลาเข้าขอบมันจะไม่ ไม่ได้ขอบ เพราะขอบเขาทำมาพอดีนะคะ มันก็จะมีขั้นตอนไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูว่า จิมจะทำเป็นตัวได้ไหมนะคะ นี่เราก็จับจีบไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ อ่า ได้มัน ได้มันถี่ได้มันห่างเราก็ปรับนะคะนี่ค่ะ ตามคลิปนี้เลย แล้วก็วัดดูนะคะ จิมวัดดูเกือบทุกตัว ถ้าไม่ได้จิมก็เลาะเลย ค่ะเพื่อนๆ จิมก็ เย็บไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะ ใช้เวลาอยู่หลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ สักวันสองวันกว่าจะเสร็จนะ ช่วยว่าจิมยังไม่ เก่งเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เราก็จะเย็บไปเรื่อยๆนะคะ บางทีเวลาเหนื่อยจิมก็ จะเดินไปดูควายบ้างนะคะ เดินไปเก็บ ดูพริก รดน้ำรดพริกรดอะไรนะคะ ไปดูควาย ลุกขึ้นไปเดิน ตามทุ่งนาบ้างนะคะ สูดอากาศนะมันจะได้ไม่ ไม่เครียดกับงานนะคะ เพราะว่างานเราทำยังไม่เก่งนะคะ แล้วเรา อยากได้งานแล้วก็ ตั้งใจทำแล้วมันจะทำให้เครียดนะคะ เราต้องอาศัยแบบ ใจเย็นๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปแบบเรื่อยๆ เสร็จตอนไหนก็ คือเอาตอนนั้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามขั้นตอนนะ เสร็จขั้นตอนนี้เราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันเนาะ เพื่อนๆก็ ติดตามดูกันนะคะ เพื่อนๆ ว่าจิมจะทำเป็นตัวได้ไหมนะคะ กระโปรงเด็กเล็กๆนะคะ กระโปรงไม่ใหญ่ จิมเคยทำกระโปรงสีน้ำเงินนะ ตัวใหญ่กว่านี้นะคะ แต่มันลืมๆไปแล้วนะ ทำก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ มันก็ลืมมันนานแล้วนะคะ <laughs> ทำแล้วมันมันยากนะคะ จิมก็เลยเลิกทำไปนะ มันหลายขั้นตอนนะ แล้วก็ใส่ซิปใส่เอวใส่ มีรีดด้วยนะคะ ตอนจบมีรีด ค่ะ มีรีดแล้วก็มี สอยตะขอนะคะ มีสอยตะขอ เย็บชายนะคะ เย็บชายด้วย แล้วก็ เย็บ เขาเรียกว่าเย็บจีบ เย็บจับชายนะคะ เพื่อที่จะ เลาะออกนะคะ ทำให้มันเป็นกลีบนะคะ เย็บหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกัน ถึงเวลาที่เราไปซื้อนั่นแหละนะคะ ที่มันมีเขาเลาะออกนะ เพื่อจะจับให้กลีบมัน มันอยู่อะค่ะ ไม่ให้กลีบมันแตก นะคะ นั่นแหละขั้นตอน สุดท้ายคือรีดนะคะ ก็คือจบงานนะเก็บงานคือจบงานคือรีดนั่นเองนะคะแล้วก็พับ แพ็คงานได้เลยนะคะก็จะได้ ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ที่ตัวละ ตัวละหกบาทนะคะเพื่อนๆหกบาทนี่คือ เอ่อ เป็นตัวหรือเปล่านะคะยังจิมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวจิมจะเอามาบอกอีกทีนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวรอรอดูก่อนนะคะเท่าที่จิมจำได้ทุกวันนี้น่า น่าจะขึ้นแล้วหรือเปล่านะคะเมื่อก่อนเคยทำก็ราคานั้นเลยนะคะเพื่อนๆรอดูกันเนาะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้จิมก็ เย็บเสร็จแล้วนะคะจับจีบนะคะเสร็จแล้วนะคะเยอะมากนะคะ ก็น่าจะสามร้อยตัวนะคะเพื่อนๆถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็ เราจะใช้สองชิ้นนะคะประกบกันนะคะให้เป็นหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆนี่ มันก็เลยเยอะนะคะเดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไปประกบกันนะคะติดกระเป๋านะคะและติดซิปนะคะติดขอบเอวนะคะ แล้วก็ติดตะขอรีดนะคะแล้วก็จบนะคะก็เป็นขั้นตอนไปนะเพื่อนๆก็ตามไปดูกันนะคะ ก็ตามไปดูต่อนะคะว่าหัวหน้าจะสอนทำยังไงนะคะเพื่อนๆว่า จะติดเอวกับติดกระเป๋านะคะติดซิปยังไงต่อนะคะเดี๋ยวตามไปดูกัน
ค่ะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาทำกระเป๋ากันนะคะทำชิ้นกระเป๋าเพื่อที่ไปติด ชิ้นที่จิ๋มเย็บเมื่อกี้นะคะต้องทำชิ้นนี้ก่อนนะคะนี่หัวหน้าเขาก็จะสอนนะคะนี่คือหัวหน้านะคะกำลังสอนอยู่ ค่ะเพื่อนๆก็จะทำการสอนนะคะชิ้นนี้นะคะนี่นะคะประกบ นะคะแล้วก็พับ เขาก็จะสอนให้เราทำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ ดูนะคะดู อย่างแล้วก็เอาไปทำตามนะคะ แบบนี้เนาะเขาก็จะสอนให้ เป็นทุกขั้นตอนนะเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะเราก็มาเอา มาให้เขาสอนเป็นอย่างๆนะคะชิ้นกระเป๋านี่คือต้องทำก่อนนะคะเพื่อที่จะไป เปะติดกับชิ้นที่เราทำเสร็จเมื่อกี้จับจีบเมื่อกี้นะคะเป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังกระโปรงเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจิมจะทำได้ไหมแล้วก็เอาไป เปะนะคะนี่ค่ะนี่เขาก็จะสอนอย่างนี้ นะคะเอามาเปะกับชิ้นที่จับจีบนะที่จิมทำเลยเอามาด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เขาสอนนะคะนี่ แล้วก็เอาชิ้นกระเป๋านี้นะคะ มาประกบนะคะนี่ค่ะก็คือการสอน
จำไม่ได้เอาคลิปนี้เลย
เขาจะต้องสอนก่อนทุกครั้งเพราะว่าเราไม่รู้ว่าทำแบบไหนนะคะก็คนดูงานเป็นเขาก็จะทำแบบนี้สอนเรา นี่ค่ะ ประกบ ชิ้นแรกก่อนนะคะ แล้วก็เอาชิ้นที่สองมาประกบนะคะ ก็เรามา ต้องมาทุกครั้งนะมาให้เขาสอนก่อนเพื่อที่จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆเรามาดูขั้นตอนนี้กันก่อนนะคะ นี่ค่ะประกบแล้วก็เย็บนะคะเพื่อที่จะ
มา
เข้าตัวนะคะเข้า
มานี่
เข้ากระเป๋าเออ <laughs> เขาเรียกเข้าอะไรเข้ากระเป๋าเนาะ เข้าตัวด้วยแหละนะคะแต่เอาฝั่งกระเป๋าก่อนนะฝั่งซิปอีก อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดู เข้ากระเป๋าก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะนี่เขาก็จะสอนให้ เราก็ดู จำเอานะคะบางทีจิมจำไม่ได้จิมก็ถ่ายวิดีโอไว้นะแล้วเอาไปดูตาม
เก็บตัวนี้มาขึ้นตู้เก
นะคะ
ดันไหนพาพานี่
ประกบ แบบนี้นะคะนี่
ดันฟาง
ดูไปนะคะแล้วก็ เอาไปเย็บนะคะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะออกมายังไงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะก็เย็บแบบนี้ประกบกัน นะคะก็ เกือบได้แล้วนะคะก็
เอาไป
ตอนนี้ก็ประกบ ติดกันแล้วเนาะกระเป๋าได้แล้วแล้วก็มาประกบตรงนี้นะคะเพื่อให้จะ จะได้ติดกันเป็นกระเป๋านะ เพื่อจะได้เข้าขอบ เข้าขอบก็คือขอบเอวนะคะ ขอบเอวเจ๊จิมจะพูดว่าเข้าขอบเข้าขอบนะคะเรียกตามเขานั่นแหละ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ข้างในนะคะข้างใน ก็จะมีด้านนอกนะคะอันนี้คือด้านในที่เราเย็บ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เราก็เอาไปดูเอาไปเกะเย็บตามนะ ให้มันได้กระเป๋าแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆไป เดี๋ยวเราไปทำกันต่อนะคะ ที่บ้านนะคะเดี๋ยวจิ๋มจะไปทำให้ดู
ค่ะเพื่อนๆต่อไปเราก็จะมา ทำชิ้นกระเป๋ากันนะคะเพื่อนๆที่จะ เพื่อที่จะประกบเข้าตัวนะคะอันนี้เป็นชิ้นกระเป๋านะมันก็จะมี อ่าชิ้นส่วนอยู่สองชิ้นส่วนนะคะเป็นผ้ากระเป๋าเนาะ อันนี้ก็จะเรียก อ่าผ้าซับกระเป๋านะคะนี่มันก็จะมี อ่า ตะเข็บนะคะตะเข็บโค้งอยู่มันจะมีที่ เย็บของมันนะคะเดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูกันนะคะนี่ประกอบเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะตอนยังไม่ใส่เนาะ นี่ค่ะเป็นชิ้นกระเป๋า กระโปรงนะคะ เดี๋ยวมาทำ ส่วนนี้ก่อนเนาะ ค่ะเราก็จะใช้ชิ้นนี้นะคะมาประกบนะคะ ยังไม่เคยทำนะคะอาจจะช้าหน่อย อ่าเราจะประกบกันอย่างนี้นะคะเราเย็บ จิมเคยทำสีน้ำเงินนะคะแต่มันคนละเย็บคนละอย่างกันนะคะ เย็บต่อกันก่อนอย่างนี้นะคะ
นะคะ ก็จะได้ข้างหลังเป็นอย่างนี้ แล้วก็รีดนะคะ เวลาเย็บนะคะ เราต้องทำให้ได้เลยนะ เวลาประกบ เวลาเราประกบนะคะ ส่วนนี้มันจะเล็บ ออกไปนะ ตรงกระเป๋า เราจะต้อง เย็บให้ได้พอดีนะ จิมทำแล้วแหละ แล้วจิมก็เอาไปให้หัวหน้าดู แล้วก็มันไม่ได้ ก็เลยมาทำใหม่นะคะ หัวหน้าเขาก็สอนใหม่ นะคะ อาจจะช้าหน่อย เราค่อยๆทำไป นะ ก็ทำผ้ามาเบี้ยวนะคะ แล้วก็เบี้ยวตาม อ่ะ ต่อไปก็ อย่างนี้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของเราเนาะ ความ กะ ของเราว่ามันได้หรือไม่ได้นะคะ กะว่า มันได้มุมพอดีเนาะ จิมก็กะขนาดนี้ นะคะ ตรงนี้ยังไม่ย้ำนะ ต้องตอนกลับถึงจะย้ำ แค่ตรงนี้ ต้องย้ำหน่อยกลัวจะหลุดนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆมันก็ จะชินนะ ต่อไปเราก็กลับ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เพื่อความสวยงาม นะคะ นี่ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เพราะว่าเราต้องเผื่อตรงนี้ไว้ ต่อกับขอบกระโปรงนะคะ ก็จะมีอีกขั้นตอนต่อไป เพื่อนๆก็รอดูนะคะ แล้วก็จะ คิ้วนะคะ คิ้วตอนนี้ก็จะย้ำเลย ย้ำ นะคะ ไม่ให้มันหลุดนะคะ ใช้ไปนานๆมันก็จะได้มันจะหลุด เราต้องย้ำ นะคะ ทำแบบดีนะคะ ต่อไปเป็นการประกบก็จะ เดี๋ยวจิมจะทำมา ชิ้นส่วนนี้ก่อนนะคะ นี่ เรากะไว้ว่าพอดี พอเราประกบ นะคะ ก็จะมีอ่า ชิ้นอ่า ชิ้นประกบเราต้องทำชิ้นนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้คือประกบเสร็จแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะ
นี่แหละเราจะเอามาประกบที่ขั้นตอนต่อไปนะ เพื่อนๆก็รอดูนะคะ นี่ค่ะ ประกบเราประกบตรงนี้แล้ว ฝั่งนี้เราจะใส่ซิปนะคะ แล้วก็ฝั่งข้างบนนี้ก็จะใส่ขอบ ขอบเอวนะคะ เนาะ อ่ะเรามาดูอ่ะ ส่วนนี้ก่อน ส่วนกระเป๋าก่อนนะคะ สองชิ้นนี้
ค่ะเพื่อนๆจิมก็ จะขอนะคะทำชิ้นส่วนนี้ก่อนนะคะทำชิ้นส่วนกระเป๋านี้ก่อนให้เสร็จหมดเลยนะคะ ทั้ง อ่า สองร้อยกว่าชิ้นน่าจะสองร้อยกว่าชิ้นนะเพราะว่า มันห้าสิบโอ้มันร้อยห้าสิบตัวนะคะเพื่อนๆเราก็ มันเป็นชิ้นเราก็มาประกบกันเป็นตัวหนึ่งเนาะ แต่ชิ้นกระเป๋านี่ก็คือร้อยห้าสิบพอดีเลยเพราะว่ากระโปรงตัวหนึ่งก็กระเป๋าชิ้นหนึ่งเนาะจิมก็จะมาทำชิ้นส่วนนี้ก่อนให้เสร็จก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็มารอดูกันว่า จิมจะประกบแบบไหนนะคะ <laughs> ทำเป็นหรือเปล่านะแต่ก็ทำได้อยู่แหละแต่เพียงแค่มันช้านะคะอาจจะไม่ ไม่ทันใจเพื่อนๆนะคะก็จะทำภาพเร็วๆอย่างนี้ให้มันเหมือนเร็วนะที่จริงมันช้านะ จิมก็เพิ่มความเร็วให้นะคะจะได้ไม่เบื่อกันเนาะ ก็ ให้เพื่อนๆมารอดูรอลุ้นกันนะคะว่าประกบตัวแบบไหนนะตอนนี้ก็ขอทำ ชิ้นกระเป๋าก่อนนะคะขอเย็บชิ้นกระเป๋าให้หมดก่อนนะคะ เย็บคิ้วให้เสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวมารอดูกันว่า ขั้นตอนการประกบ นั้นทำยังไงนะคะเพื่อนๆมารอดูกันนะเพื่อนคนไหนที่ ชอบดูนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นชิ้น ชิ้นซับนะก็เอามาตัดเองนะคะเขาโค้งมาให้ แล้วก็เอามาประกบแบบนี้นะ มันต้องมีชิ้นซับก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็เขาก็ใส่แบบนี้เนาะ ก็ ทำให้เสร็จก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะกลัวคลิปจะยาวนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ